สวัสดีครับ ต่อจากคลิปแรกนะครับ ผมลืมอธิบายพวกฟังก์ชันของโปรแกรมนะครับ ก็คือโปรแกรมเนี่ยครับ เมื่อเรา connect มาแล้วนะครับ ออย่างบางบางครั้งนะครับ เราไม่สามารถ connect ที่ ไอ พี ที่ประเทศอังกฤษได้นะครับ เรามาเราสามารถเลือกอประเทศที่เราจะ connect ได้นะครับ อย่าง ก็จะมีพวก ไอ พี ของประเทศแคนาดา เยอรมันฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็รวมถึงของอเมริกานะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจากใช้งานนะครับ เสร็จก็ให้กด disconnect อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็คือ this day usage นะครับ ก็คือวันหนึ่งเราสามารถ ดูพวกเว็บที่โดนบล็อกได้ สามร้อย เมกต่อวันนะครับ แล้วก็ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับ มันก็จะรีเซ็ตใหม่นะครับ ส่วนถ้าใครอยากใช้เกินมากกว่านั้นนะครับ ก็ก็คือจะต้องซื้อนะครับ โดยการที่ไปที่บายแบบอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ พอกดที่บายมันน่าจะมาหน้านี้นะครับ ก็คือสำหรับคนที่อยากเสียตังค์ใช้แบบ ดูคลิป นานๆนะครับ หรือใช้แบนด์วิดต์วันหนึ่งเยอะนะครับ ก็คือจะต้องอจ่ายตามนี้นะครับ อาจจะมีราคาถูกสุดที่เดือนละ ตีไปเดือนละสามยูโรนะครับ เดี๋ยวผมปิดแป๊บนึงนะครับ ก็คือประมาณเดือนละ สี่สิบคูณสามประมาณเดือนละหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ คุณก็จะสามารถเข้าเว็บ เว็บพวกที่โดนบล็อกได้นะครับ เดือนหนึ่งอ่ายี่สิบจิกนะครับ ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ลองอไปใช้กันดูนะครับ แต่โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีนะครับ แล้วก็มันก็จะมีพวกบริการเสริมนะครับ ยังไงก็ลองไป อ ลองเล่นกันดูนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็ คอมเมนต์มา